สวัสดีครับ สวัสดีเหล่าแฟนๆที่รักในกีฬาฟุตบอลทุกๆคนกันด้วยนะครับ พบกันอีกเช่นเคยกับผมบิ๊กต้นสปอร์ตแมนมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ แอท เจ ดี สองห้า คุณจะได้แนวทางแบบฟรีๆ คุณภาพดีๆในทุกๆวัน ครบจบในที่เดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการชุด เดี่ยวเน้น หรือเป็นรายการบอลสด และยังมีกิจกรรมอีกมากมายให้ร่วมสนุกกันในกลุ่มด้วย และสำหรับในค่ำคืนนี้เองเป็นคืนวันอาทิตย์ ผมเองก็คัดสรรมาเหมือนเดิม สาม คู่จะเป็นรายการพรีเมียร์ลีกทั้งหมดนำไปประกอบการตัดสินใจได้เลย ก่อนที่จะเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์ก็ต้องฝากทุกๆคนที่รับชมกันอยู่ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องทางของผมไปด้วย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเริ่มกันที่คู่แรกก่อนเลยครับ อาร์เซนอลจะพบเจอกับทางด้านของคริสตัลพาเลซเวลา สามทุ่มนะครับ สถิตินะครับการเล่นเกมในบ้านของอาร์เซนอลไม่เคยพ่ายแพ้กับทางด้านของคริสตัลพาเลซเลย และทำได้ดีกว่าในทุกๆครั้งด้วยอาร์เซนอลเองครับฟอร์มในตอนนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างดูดีเลยในลีก แปด นัดที่ผ่านมาชนะ หก เสมอ หนึ่ง หลุดแพ้แค่เกมเดียวได้ สิบห้า เสียเพียงแค่ สาม ประตูเพียงเท่านั้น และมีเกมในบ้านที่ค่อนข้างดี ส่วนทางด้านของพาเลซนะครับผลงานเนี่ยก็ถือว่าไม่หมูเช่นเดียวกันนะครับ แปด นัดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง หลุดแพ้ หนึ่ง เกมได้ แปด เสีย สี่ ประตู เกมเยือนก็ออกมาไม่ขี้เหร่ด้วยสำหรับคู่นี้ครับถ้าเกิดเอาฟอร์มมาเทียบเคียงกันเนาะก็มองว่าดีทั้งคู่แต่ถ้าวัดกันจริงๆก็จะเป็นอาร์เซนอลที่ค่อนข้างดูดีกว่า รวมถึงความได้เปรียบแล้วก็ศักยภาพเรื่องตัวผู้เล่น ด้วยกระแสนะครับที่มาในวันนี้นะผมมองว่าทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ยติดแรงไปหน่อย ก็มองว่ามีโอกาสชนะแต่จะชนะไม่ขาด เพราะฉะนั้นครับคู่นี้ให้เลือกมองทางด้านของคริสตัลพาเลซได้เลย ผมเชื่อว่าเอาอยู่ครับถึงแพ้แพ้ไม่เกิน หนึ่ง ประตูแน่นอนและคู่ที่สองนะครับจะเป็นแอสตันวิลล่าพบเจอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เตะกันในเวลา สามทุ่มนะครับพบเจอกันมาของคู่นี้นะครับทรงเนี่ยเป็นบอลบ้านใครบ้านมันเลยสำหรับทางด้านของแอสตันวิลล่าเองนะครับผลงานในตอนนี้ก็ถือว่าไม่แย่เหมือนกัน แปด นัดในลีกนะครับชนะ สาม เสมอ สาม หลุดแพ้ สอง เกมได้ แปด เสีย แปด มีเกมในบ้านที่ค่อนข้างดูดีด้วยแมนซิตี้นะครับผลงานในตอนนี้ก็กระเตื้องขึ้นต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับล่าสุดชนะในการ ยู ซี แอล ชนะบียาร์เรอัลไปนะครับสองประตูต่อศูนย์ แปด นัดในลีกนะครับชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง หลุดแพ้ สอง เกมนะครับได้ สิบเจ็ด เสียไป หก ประตูเพียงเท่านั้น เกมเยือนนะครับก็ออกมาค่อนข้างดูดีด้วย แน่นอนครับสำหรับคู่นี้เอาฟอร์มมาเทียบกันเนาะก็มองว่าดีทั้งคู่เหมือนกัน แต่ถ้าเรามองลึกๆแล้วก็จะเป็นทางด้านของซิตี้ที่ค่อนข้างดูเหนือกว่า โดยเฉพาะเรื่องเกมรุกนะครับวันนี้ครับกระแสขยับลงไปบ้าง แม้ว่าจะเป็นบอลบ้านไข่บ้านมัน แต่ผมก็ยังเชื่อใจซิตี้เพราะเกมเยือนระยะหลังเล่นดีจริงๆครับไม่น่าจะเอาอยู่ฮาแลนด์ตอนนี้กำลังฟอร์มดีด้วย เพราะฉะนั้นครับคู่นี้ไม่ขอวัดใจเจ้าบ้านแล้วกัน ให้เลือกมองทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังไงก็ใสๆส่วนคู่สุดท้ายนะครับจะเป็นบอร์นมัธนะครับพบเจอกับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับจะเตะกันในเวลา สามทุ่มเหมือนกัน เจอกันมาของคู่นี้ก็จะเป็นทางด้านของบอร์นมัธที่มักจะทำผลงานได้ดีกว่าเสมอบอร์นมัธนะครับผลงานเนี่ยค่อนข้างดูดีเหมือนกันนะครับในลีกแปดนัดที่ผ่านมา ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง หลุดแพ้แค่เกมเดียวนะครับได้ สิบสี่ เสีย สิบเอ็ด มีเกมในบ้านที่ค่อนข้างดีด้วย ส่วนทางด้านของฟอเรสต์นะครับต้องบอกว่าฟอร์มณเวลานี้ออกทะเลไปเลย แปด นัดนะครับแพ้ ห้า เสมอ สอง ชนะได้เพียงแค่เกมเดียวได้ ห้า เสียถึง สิบห้า ประตูเลย และเกมเยือนก็ยังออกมาไม่ดีด้วย แน่นอนครับสำหรับคู่นี้มองเรื่อง head to head มองเรื่องฟอร์มการเล่นณปัจจุบัน มองเรื่องความได้เปรียบยังไงบรอนมัดเจ้าบ้านดูเหนือกว่าอยู่แล้ว แต่ติดปัญหาเดียวครับกระแสในวันนี้ครับต้องบอกว่าเป็นกระแสที่ค่อนข้างอาจจะดูแปลกตา แล้วก็ค่อนข้างจะจูงใจไปหน่อย ไม่ค่อยสวยในสายตาผมเนาะคู่นี้ขอสวนกระแสละกันนะครับเลือกมองทางด้านของฟอเรสทีมเยือน แม้ว่าฟอร์มไม่ดี แต่ผมเชื่อว่าวันนี้จะมีดีด้วยการบุกไปไม่แพ้อย่างแน่นอน รอชมผลงานได้เลยนะครับ และ สาม คู่นะครับที่ผมคัดสรรมาให้เนาะมีให้มองทางด้านของคริสตัลพาเลซให้มองแมนซิตี้และให้มองทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับถ้าเกิดยังไม่มากพอ แอท เจ ดี สองห้า เข้ามาร่วมสนุกเพิ่มเติมกันได้ ครอบครัวกุมินิกยินดีต้อนรับทุกคนครับก่อนจะจากกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้กับช่องทางผมไปด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ